สนามซ้อมม้า <laughs> หน้าหนาวเราก็ยังซ้อมอยู่นะ พาย่าง พาย่างอ้อมไปอ้อมมา แต่ว่าก็แล้วแต่สภาพภูมิอากาศ ช่วงใกล้จะเปลี่ยนฤดู จักมันเป็นฤดูอิหยังกันแน่ก็บ่รู้ <laughs> แต่ประเภทหนาวนี่หนาวอยู่หมดปี หิมะกำลังเริ่มทยอยแล้วล่ะ ก็เอาแน่บ่ได้ บางมื้อคิดอยากตกก็ตก คิดอยากเป็นหิมะก็อยากเป็น คิดอยากเป็นฝนก็อยาก ก็เป็น แล้วแต่ แล้วแต่เธอ up to you เลยค่ะ หิมะเริ่มแปลงร่างเป็นสีดำ เริ่มไม่สวยแล้ว เริ่มไม่สวยแล้ว เริ่มเอาใจยากแล้ว ถนนเริ่มแห้ง แห้งนี่บ่แม่นว่าจะโอเคนะ แห้งนี่คือแบบ จั่งใดล่ะ แห้งแบบมื่นมื่นน่ะ <laughs> ยังรื่นอยู่ หิมะบ่สวยก็คือช่วงเปลี่ยนฤดูนี่แหละ ถนนตามสองข้างทางถนนก็จะแบบดำปี๋ปี๋ไปเลยอะ บรรยากาศยามบ่าย บ่ายแก่แก่ <laughs> สี่โมงถึงห้าโมงแลง ท้องฟ้าเปิดอยู่นะ ท้องฟ้าเปิดอยู่ จักเปิดบ่เปิด จักปิดบ่ปิด อยู่พอชาตินี้เอาโลด มืดครึ้มอึมครึมอยู่ตลอดเวลา ชีวิตในต่างแดน แดนเมืองหนาว แต่ละแดนก็จะบ่คือกันเนาะ แดนหนาวกับแดนร้อน <laughs> แตกต่างคือสภาพภูมิอากาศ อันนี้คือแดนหนาวก็จะประมาณนี้ ช่วงใกล้จะเปลี่ยนฤดู